นมโมต,ตัสสะภาคา,าวะโตขอนอนอมแอมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้กลายจากิกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ราสะรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนามโมสสาจักะวาโตขอ,อนอบน้อมแด่พระผู้มีรพ,าาพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอระาหะโตซึ่งเป็นผู้กายจากกิเลสสมมาสังคุธัสาะ ตราสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนโมตาัสะภะกวะโตขอ,อนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพ,าาพระองค์นั้นอราหารัตโตซึ่งเป็นผู้กายจากกิเลสสัมมาสัมบทตัสสะ ดารารุจบได้โดยพระองค์เองพุทธังสารนางคาชามีข้าพระเจ้า,าขอถือเอาพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกธรรมงสารนางคัดชามี ข้าพระเจ้าขอถือเอาพระธรรมว่าเป็นที่พึงพรร่งที่ระลึกสร้างกางสารนางคาเจ้ามีข้าพ็เจ้าขอถือเอาพระสงฆ์ว่าเป็นปรรที่พึ่งที่ระลึกทุติยามปิพุทธทางสารนางคาเจ้ามี แมวาราตีสองข้าพระเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกทูติยามปิธรรมังสารนางกาจรามิแมวาราตีสองข้าพระเจ้าขอถือเอาพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก สุติยมิสังคังสาระนังกาชามิแม่วาราทิ่สองก้าพระเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งทีระลึกสาตยามิพุทธังสาระนังกาชามิ แม่วาราที่สามข้าพระเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกทาทุยังปธรรมังสารนางกาจามิแม้วาราที่สามข้าพระเจ้าขอถือเอาพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ตาทียังปิสังกังสารนังกาเจามิแม้วาราติสามก้าพระเจ้าขอถือเอาประสงค์ว่าเป็นที่พึ่งที่ะระลึกอิติปิโสภคว,วาเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระปาเจ้านั้นอารหัง เป็นผู้ไ้จากกิเลสสมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชชาจาระสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจาระสุขะโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกาวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ,จ้งอนุตตรปุริสธรรมมสารทิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่งไม่มีใครยิ่งกว่าสาธาเทวมนุษย์สานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้โรูผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมพระวาติเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกตามั่งส้อนศาสตร์ดังนี้สวากาโตะพระวตาทามรนตาทังเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสารทีิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอาการิโกเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการเอหิปาสิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวากับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปาันาิโก เป็นสิ่งที่ควรน,น้อมเข้ามาใส่ตัวแต่จะตังเวทิต่ับโบวินยูฮิติเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้จะพอตนดังนี้สุปฏิปันโนภะกะวะโตสาวกสังโฆสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้ามูไดปฏิบัติดีแล้ว ปุญญุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผปฏิบัตตรงแล้วยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้ามูได์ปฏิบัติเพื่อรู้ตามเป็นเครื่องออกจากทุกแลว้วสามีอิปฏิปันโนปะกะวะโตสาวะกะสังโฆทรสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้ามูได์ปฏิบัติสมควรแลว้วยาติทาง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจตาริบุริสยุกานิอาจารบุริสัพุกะราผู้แห่งบุรุษสี่คู่นับเปลี่ยงตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอตาปกวัตสาวกสังโฆนั่งและสงสาววของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุเนยโย เป็นสงควรแก่สการะที่เขานำมาบูชาปาหุนยโยเป็นสองควรแก่สการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับเถากินนยโยเป็นผู้ควรรับทาริีาทานอันจะดีกรณนิโยเป็นผู้ที่บุกคลทั่วไปควรทำอันจะดี อาลุตารังปุญญาเขตตังโลกัสสาติเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้เตทยมังครานิขอใจมงคลทั้งหลายจงม,มีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธใจมงคลนั้น โกุกาหาทิติปุ้จะเคนสุธาตหาทังพรรมังวิสุทธิจุติมิติปะพาพิธานังญานากเทนวิทินาจิตวามุนินโทรพระจอมมุนีได้ชนาพรหมผู้มีนามว่าท้าปะกาผู้มีฤทธิ์มีอันทำคัญตนว่าเป็นผู้รุ่งเรืองด้วยกุนันบริสุทธิ์ มีมืออันเท่าผู้ชมเธอทิฏฐิที่จนเธอผิดรึงราดไว้แน่นแฟนแล้วด้วยวิธีวางยาอันพิเศษคือเทศนายานทัานเทจะภาาวะตุเตชยะมังธานิขอชายมงคลทั้งหลายจงม,มีแก่ท่านด้วยเดชแห่งระพุทธชัยมงคลนั้น เอตาปิปุตตะชยามังคลาอาคคาชาโยวาจโนตินาทิเนสารเตมะตันต ok ิอิตวานะเมฆาวิวิธานิจุปาตวานิโมคังสุขังอติกมืมยันโรสปัญยนนาชนใดมีปัญญาไม่เกียจกันสวดก็ดีระลึกก็ดี ซึ่งพระพุทธัยมงคลแตกคาถาแม่เหล่านี้ทุกๆวันนรอยนอนั้นพึงลาเสียได้ซึ่งอุปาสวะอันตรายทั้งหลายมีประการต่างๆเป็นนาเเอกถึงวิโมกขศิวาลาัยอันเป็นบรมาสุขแลมหาการุณิกนาโท ผู้เป็นที่พึ่ง้องสัตว์ประกอบแล้วด้วยมหาการุณาทิตยายาศพป,ปานินมกูวเลตวาปารมีสักายังบารมีทั้งลายทั้งปวงให้เต็มเพื่อประโยชน์แก่สัพสัตว์ทั้งหลายตัดตัวสัมพอจิมุตตัง ถึงแล้วซึ่งความตารัสรู้อนุดมเอเตนาสจจวาเจนาด้วยคำศาสตร์นี้โอตุเตชเยมังทางังขอชัยมงคลจงมีแก่ท่าน

พระพุทธเจ้าทรงพระชนมา์มาคนลโพเพลกึงความเป็นผู้ชนะแล้วทรงบันเทิงอยู่ในอภิเศษแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวงให้เจริญความยินดีแก่พวกสากยราชว่าพระองค์ชนะมานฑปปราชิตบาลัง่านเป็นชัยมงคลเนื้อใบบัว คือปัจจพีเป็นประธานชั้นใดก็ท่านจงเป็นผู้ชนะช้นนั้นสุนากาตังสุมังกะตังสุปาภปตังสุหุติตังสุขนนสุมหุตโตจะสุยิตังพระมาจาริสุปาทาที่นังสาติจังไยประพืชชอบในเวลาใดเวลานั้นชื่อว่าเกิกดี มงคลดีสว่างดีรุ่งดีแ้งถนาดดีครูดีบูชาแล้วดีนายพรหมมจารีบุค,คลทั้งหลายกายกรรมมางกายกรมยกรมเป็นปทจจักสินส่วนเบื้องขวาวาจากรรมบางปทักินางวาจีกรรมเป็นปัจักสินส่วนเบื้องขวา ปัตตากีนามโนกรรมมังมโนกรรมเป็นปทักสินส่วนเบื้องขวาปณิทิเตปทตากีนาความปรารถนาของท่านเป็นปทักสินส่วนเบื้องขวาปทตากีนานิกาาวาณะศาสตังไรตัมกรรมันเป็นปทักสินส่วนเบื้องขวาลาบนตาเทปัตากีเน ย่อมได้ประโยชน์ทังายอันเป็นประทักษิณส่วนเบื้องขวา